เจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ควบคุมตัวนายวันชัยแสงขาวผู้ต้องขังในคดีฆ่าข่มขืนเด็กหญิงบนรถไฟนะคะส่งเรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรีเพื่อรอรับโทษประหารชีวิต ขณะที่นายณัฐกรชำนาญผู้ต้องขังร่วมคดีอีกราย ต้องโทษจำคุก 4 ปีถูกควบคุมไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ นายสุทินชิดชอบผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่าภายหลังกรมราชทัณฑ์ได้มีคำสั่งย้ายนายวันชัยแสงขาวนักโทษประหารชีวิตไปคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวางล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ควบคุมตัวนายวันชัยแสงขาวหรือว่าเกมส์นักโทษประหารชีวิตคดีฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัย 13 ปีบนรถไฟขึ้นรถผู้ต้องขังเพื่อย้ายตัวไปคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรีส่วนนายณัฐกรชำนาญหรือ1จำเลยที่2ในคดีเดียวกันศาลจังหวัดหัวหินพิพากษาให้จำคุก4 ปีจะย้ายไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนื่องจากศาลแขวงปทุมวันมีคำสั่งอายัดตัวหลังจากพนักงานสอบสวนสน.นพวงศ์แจ้งข้อหาลักทรัพย์เครื่องคอมพิวเตอร์พกพาของผู้เสียหายในคดีเดียวกัน ทั้งนี้ในคดีดังกล่าวศาลจังหวัดหัวหินมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาให้ประหารชีวิตนายวันชัยแสงขาวโดยไม่มีเหตุบรรเทาโทษส่วนนายณัฐกรชำนาญศาลตัดสินจำคุก 4 ปีโดยล่าสุดยังอยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้นภายใน 30 วัน